Someone who says there's more than meets the eye.
Yeah, I know, it's weird. It's like only five percent.
Show.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้สตาร์จะพาไปซื้อของนะคะ พาไปที่ร้านขายผลไม้ขายผักนะคะ farm shop เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ Bye.
Daddy's gonna use two turkeys. I'm worried about the deep frying one.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาจาก farm shop แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไป farm shop มา ตอนนี้ตาก็จะมาดูกันนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ หลังจากที่ไป farm shop มาแล้วนะคะ ก็จะมี <laughs> ได้ขนมปังมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้ขนมปังมาด้วย แล้วก็ได้อ่าราสเบอร์รี่มานะคะ ราสเบอร์รี่นี่ก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ แต่ว่าหวานนะคะ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ กล่องนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีอันนี้เรียกว่า pita bread นะคะ แบบนี้ก็จะเป็น wholemeal นะคะ เป็นแบบแป้งที่ไม่ขัดสีนั่นเองนะคะ อันนี้ของโปรดของคุณลียาเขานะคะ แล้วก็มีผักแล้วมีน้ำแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแอปเปิลแบบ sparkling นะคะ เป็นแบบว่าอันนี้ Apple and Raspberry นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลอย่างเดียวนะคะ ได้มาจาก farm shop แล้วก็มีผักหลายอย่างเลยนะคะ ที่ได้มา นี่ก็จะเป็นหัว swede นะคะ อันนี้เคยแบบว่าเคยรีวิว แล้วก็เอาไปทำส้มตำได้ด้วยนะ ขูดขูดปอกก่อนนะคะ แล้วก็ขูดเป็นแบบเส้นมะละกอใช้แทนมะละใช้แทนมะละกอได้นะคะ อันนี้ก็จะดีมากๆนะคะ ถ้าใครหาซื้อมะละกอไม่ได้ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ทำเมนูอื่นๆได้ด้วย นี่แตงกวานะคะ แตงกวาของที่นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวโพดที่ทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาอุ่นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เขียนว่า cook ready to eat นะคะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักอันนี้เรียกว่าชาร์ต แล้วเขาก็มีเป็นสีต่างๆนะคะ รอบก่อนนี้สตาร์ซื้อสีขาวมา แต่รอบนี้ได้สีอันนี้เรียกว่า rainbow chard นะคะ เอามาผ่า เอาเอามาผัดได้นะคะ แล้วก็เอามาทำแบบลวกหรือว่านึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ แล้วก็มีสับปะรดอยู่นี่นะคะ อันนี้สับปะรดของที่นี่นะคะ สตาร์จำราคาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีส้มลูกใหญ่นะคะ แบบนี้ เอามาผ่าแล้วก็สามารถที่จะทานได้ มันก็ไม่ได้หวานมากเนาะ ส้มที่นี่ไม่ค่อยหวาน แต่มันจะมีส้มแบบหวาน สตาร์ซื้อมาด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็มีมะนาวสีเหลืองนะคะ ที่เรียกว่าเลมอนนะคะ อันนี้คนที่นี่ก็จะเรียกอันนี้ว่าเลมอนนะคะ แล้วก็มีสีเขียวด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมะนาวของที่นี่ที่เป็นสีเขียวก็จะเรียกว่า lime นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเอามาตำน้ำพริกใส่ส้มตำ เอามาแกงเหลือง แล้วก็ทำเมนูได้หลายอย่างเลย ทำยำ ทำอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเอามาแบบตกแต่งจานอาหาร แล้วก็ใส่ข้าวผัดสเปนก็ได้นะคะ หรือว่าทำน้ำแบบ คั้นน้ำออกมานะคะ แล้วก็ทานกับแพนเค้กก็ได้นะคะ แล้วก็ทำเป็นน้ำมะนาวปั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ผิวของเขาสามารถที่จะเอามาทำเค้กได้นะคะ แบบขูดออกมานะคะ กับที่ขูดชีสอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ขนมปังหรือว่าอาหารแบบเมนูของหวานนะคะ ก็ทำได้หลายอย่างนะคะ อันเนี้ยประโยชน์ดีมากๆเราก็มีอะโวคาโด อันนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีไขมันดีนะคะ สามารถที่ใช้แทน butter หรือว่าเนยได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ อะโวคาโดก็เป็น เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ ที่เราเห็นว่าคุณประโยชน์ของเขามีเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็น มีสารอนุมูลต้าน ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ อันนี้ แล้วก็มีกล้วย กล้วยของที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินกล้วย แล้วเวลา ซื้อมามันก็จะไว้ได้หลายวันนะคะ ถ้าเราซื้อมาสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วสตาร์ก็ยังได้บรอกโคลีด้วยนะคะ บรอกโคลีก็เป็นของโปรดนะคะ แล้วก็จริงๆตัวบรอกโคลีแล้วก็มี cauliflower ดอกกะหล่ำแต่วันนี้ไม่ได้ซื้อมาปกติผักพวกนี้เขาก็จะมี คาร์โบไฮเดรตที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ เลือกซื้อแล้วก็เลือกรับประทานเอามานึ่งก็อร่อยนะคะ แล้วก็เอามาผัดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ้านนี้ทานกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีมะเขือเทศ วันนี้สตาร์มีมะเขือเทศหลากสี แล้วก็มีพริก เดี๋ยวให้ดูพริกก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เลย ไม่เยอะนะคะ วันนี้ซื้อมา มันเป็นคล้ายๆพริกชี้ฟ้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้เอามาตกแต่งอาหารหรือว่าทำแกงแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเอามาผัดก็ได้นะคะ ทำได้หลายเมนูเหมือนกันนะคะ ใส่ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ แล้วก็มีมะเขือเทศที่สาวพูดถึงนี่นะคะ มะเขือเทศก็มีหลายสีมาก แบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของการไปซื้อผักที่ร้านที่ farm shop นะคะ เราก็เลือกแบบ แบบที่มันแยกขายได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นแพ็คๆนะคะ ถ้าเราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะแบบต้องซื้อยกแพ็คอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็มีให้เลือกไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศสีเหลือง ซึ่ง ยังไม่ไม่ค่อยได้ทานบ่อยนะคะไม่แน่ใจว่ารสชาติเขาจะต่างกันกับสีแดงแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยว นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกยาวเป็นสีแดงนะคะแบบนี้แล้วก็มีสีส้มด้วยสตาร์ซื้อมา แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ ถ้วยไว้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้นะคะผลไม้ผักผลไม้จริงๆมะเขือเทศมันอยู่ใน กลุ่มจำพวกผลไม้เพราะว่าเขาเรียกว่า fruit นะคะถามว่าทำไมเพราะว่ามันมีเมล็ดนั่นเองนะคะอะไรที่มันมีเมล็ดเขาก็จะ แยกหมวดหมู่ว่ามันอยู่ในผลไม้นั่นเองนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ นะคะมะเขือเทศที่ สดๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ ก็จะมีส้มที่สตาร์พูดถึงนะคะส้มอันนี้ก็จะหวานมากเลยนะคะส้มแบบนี้จริงๆส้มที่นี่นะคะมันก็จะไม่ค่อยหวานแต่ว่าส้มอันนี้จะหวานมากแล้วก็เขาก็ขายเป็นกิโลเหมือนกันนะคะไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นแพ็คปกติเราจะซื้อเป็นแพ็คในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น เป็นผลไม้ที่เราไปซื้อที่ฟาร์มนะคะเราก็เลือกได้ตามใจฉันนะคะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสตาร์ก็จะพาทุกคนไปดูกิจกรรมที่เราทำกันตอนอยู่บ้านอีกนะคะ นี่เลย ถ้ายังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สตาร์ด้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้สตาร์จะพาไปทำอะไรบ้างนะคะนี่คือผลส้มนะคะก็แบบนี้อยากแนะนำมากๆนะคะเพราะว่ามันมันหวานคล้ายๆกับส้มสายน้ำผึ้งเนาะถ้าเกิดว่าแบบมีคนสงสัยรสชาติมันเป็นแบบไหนนะคะมันก็จะแบบ juicy แล้วก็เป็นคล้ายๆส้มสายน้ำผึ้งบ้านเราเนาะประมาณนี้ค่ะ
Antidote, antisocial, antibiotic, anti-allergenetic. Purple? I thought I got this one right.
You got it wrong.
Is that nuts?
Hmm? What did you answer then? This one or this one? That one. Is that the answer?
No, it's that one.
Huh? That one.
That one.
If that one that's wrong,
Okay.
do it again.
Wait, so what if it's that one?
It's wrong as well then.
No, no.
But I double check.
So you could just say they're both wrong.
Yeah, but I just want to make sure. So.
Eight times nine, seventy-two. We can have a class tomorrow or today
Mm-hmm.
at four
Mm-hmm.
till five.
Mm-hmm.
Yeah, I know, it's weird. It's like on five percent now.
Mm-hmm.
Crazy. They should have like a little thing where you can see what percentage it's on.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because sometimes I get little notifications saying like your Apple Pencil's on this much battery, but it only comes from four, five, six, and seven. No, it goes from five, four, three, two, one, not five, six, seven, eight.
Okay.
<laughs> That's funny. Six times two, do, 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 do. Mm-hmm.